ครับสวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ cyberworld ครับรายการที่จะเปิดโลกเทคโนโลยีสู่สายตาคุณครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวพิเศษครับก่อนที่จะเข้าสู่นะครับในช่วงของบรรยากาศของงานนะครับ Thailand Mobile Expo ครับซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ที่บูธของ Samsung ซึ่งจะแถลงข่าวเป็นบูธแรกครับที่จะเปิดตัว Samsung Galaxy Tab 10.1 และ Samsung Galaxy S2 ครับซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนครับที่ถือว่ามีคนต่อคิวเยอะเป็นจำนวนมากในเวลานี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าบรรยากาศการเปิดตัวนั้นจะเป็นอย่างไรครับครับถ้าพร้อมแล้วครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกับงานเปิดตัวของ Samsung Galaxy S2 และ Samsung Galaxy Tab 10.1 ครับณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันปานระพี รพิพันธ์ค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Thailand Mobile Expo 2011 Hi-end ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ารับกับกระแสความแรงของทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตถึงได้ต้องจัดกันอีกทีในกลางปีค่ะ ดิฉันปานระพี รพิพันธ์พร้อมแล้วนะคะที่จะนำทุกๆท่านเข้าสู่โลกแห่งอนาคต และการใช้ชีวิตที่ชาญฉลาดในแบบสมาร์ทโฟนและสมาร์ทแท็บเล็ตนะคะ เมื่อพูดถึงโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาร์ทโฟนก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตอนนี้ samsung ก็ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำในการตลาด ทางด้านการตลาดการขายยอดขายต่างๆของโทรศัพท์มือถือนะคะในประเทศไทย ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายเลยค่ะ ที่ samsung คิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าทุกท่านก็จะได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอันชาญฉลาดควบคู่ไปกับความฉลาดของสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะคะ ในวันนี้บริษัทไทย samsung อิเล็กทรอนิกส์จำกัดค่ะ ก็นำทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะคะขนมาให้ทุกท่านได้มีโอกาสสัมผัสกันที่บูธของ samsung ในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะพาทุกท่านเข้าไปสัมผัสกับโลกแห่งความชาญฉลาด และการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นกับพระเอก 2 ตัวด้วยกัน ในวันนี้ดิฉันจะต้องขอเรียนเชิญ คุณชุงโรลีกรรมการผู้จัดการบริษัทไทย samsung อิเล็กทรอนิกส์จำกัด ขึ้นกล่าวต้อนรับกับทุกท่าน พร้อมกับต้อนรับสื่อมวลชนด้วยนะคะ May I invite Mr. Chung Lori, Managing Director of Thai Samsung Electronics, to give a warm welcome to everyone. Please.
Good morning, the members of the press and the ladies and gentlemen. Very smart is the very first tablet in the market that comes with voice call functionality.
ค่ะดิฉันก็ต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารคนสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะคุณวิชัยพรค้าตั้งผู้อำนวยการธุรกิจโทรคมนาคมบริษัทไทย samsung จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็นะครับสวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจกับ samsung มาตลอดนะครับยังไงก็วันนี้ขอกล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ นะครับก็อย่างที่คุณปานระพีเรียนแล้วครับวันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอ2ตัวนะครับ Galaxy S2 แล้วก็ Galaxy Tab 10.1 นะครับเป็นนวัตกรรมที่ภูมิใจล่าสุดนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราพัฒนา เทคโนโลยีเราอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เราก็จะ นำเอาเทคโนโลยีล่าสุดขึ้นมานะครับแต่เห็นว่า Mobile Expo วันนี้เป็นผลพิเศษนะครับ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นกลางปีวันนี้เราก็มีพิเศษสุดๆเหมือนกันนะครับของ Galaxy S2 แล้วก็ Galaxy Tab 10.1 นะครับซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้สิ่งที่เราทำกันทุกวันนี้ก็เพื่อจะทำให้คุณภาพชีวิตของคนเราเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับใช้เวลาได้ง่ายขึ้นนะครับทำหลายๆอย่างในชีวิตตัวเองได้สะดวกสบายมากขึ้น
ใช่ ก็เหมือนได้เวลากลับคืนมาเพิ่มขึ้น
ครับแล้ว Galaxy S2 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดขายมาแล้วนะครับประมาณสักหลายๆประเทศนะครับสหรัฐอเมริกาสเปนนะครับอินโดเริ่มเปิดแล้วนะครับแล้วก็ที่เกาหลีใต้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ปรากฏการณ์สำคัญครับอยากจะแบ่งปันให้ฟังว่า Galaxy S2 เป็นยังไงนะครับที่เกาหลีใต้นะครับยอดจอง 300,000 ตัวนะครับ3วันแค่นั้นนะครับเปิดให้จอง3วันแค่3วันครับไปถึง 300,000 ตัวลองดูแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างเมืองไทย
คือถ้าเฉลี่ยเนี่ยก็คือวันละ100,000 ตัวเลยนะคะ
วันละ 100,000 ตัวครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะไม่แปลกเพราะว่าเมื่อตอนเช้าที่ฉันเดินเข้ามาที่งานเนี่ยนะคะมาก่อน 8:30 นเนี่ยคิวยาวแล้วคนที่รอจอง Galaxy S2
ครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับ Galaxy S2 เนี่ยมีความพิเศษมากมายนะครับแล้วก็จริงๆเดี๋ยวเรามา สัมผัสกับความพิเศษของ Galaxy S2 ก่อนครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
어른의 시간은 즐겁고 여유로운 줄 알았습니다. 하지만 어른은 바빴습니다. 책임은 많고 시간은 모자랐습니다. 사랑하는 사람을 볼 시간조차. 그래서 우리는 빨라졌습니다. 당신이 더 많은 것을 보고 더 빨리 일할 수 있도록. 그래서 조금이라도 당신의 시간이 느리게 갈 수 있도록. 우리는 빨라졌습니다. 갤럭시 S2.
นี่แหละค่ะ เข้าใจแล้ว เพราะว่า Samsung มองว่าเวลาของทุกคนเนี่ยมีค่าจึงได้ออกแบบมาเพื่อ concern ในเรื่องนี้เป็นพิเศษให้ชีวิตง่ายขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะเวลาเราทุกวันนี้ก็มี 24 ชั่วโมงเท่าเดิม 7 วันใน1 อาทิตย์เท่าเดิม
ค่ะ
เรามีหลากหลายชีวิตของเราเองนะครับที่ต้องทำหน้าที่ของเราในหลากหลายหน้าที่นะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยจุดแรกเลยที่โดดเด่นมากๆของ Galaxy S2 คือ speed นะครับ speed เนี่ยมาจากไหนบ้างนะครับ มาจาก Dual Core Processor 1.2 กิก
เมื่อก่อนจะเป็น
ครับ
Single Core ตอนนี้เป็น Dual Core ต้องเร็วขึ้นแน่นอน
ครับ ครับ ใช่ครับ ทีนี้เร็วขึ้นยังไงนะครับ หลายคนมีคำถามว่าเอ้ Dual Core Processor 1.2 กิกเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นขนาดไหนนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า Dual Core นี้นะครับถูกคิดค้นขึ้นของ Samsung โดยเฉพาะนะครับ ที่จะปฏิบัติการสำหรับสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะ
ค่ะ
แล้วก็รองรับนะครับ Android นะครับ processor ตัวใหม่ล่าสุด 2.3 GHz นะครับนั้นเนี่ยมันจะทำงานสอดคล้องกันอย่างเนียนมากๆนะครับนี้เมื่อความเร็ว 1.2 กิกไปกับ Android 2.3 นะครับ speed ที่เร็วขึ้นทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้เร็วขึ้น ไม่ว่าการท่องเน็ตนะครับ
ค่ะ
โหลดหนัง ฟังเพลงนะครับ หรือว่าจะทำหลากหลาย tasking ของเราทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเร็วมาก
ค่ะ แล้วเรื่องของตัวประมวลผลกราฟิกล่ะคะ
อ๋อประมวลผลอีกตัวนึงครับที่น่าสนใจคือกราฟิกนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมีเกมที่เป็นกราฟิกเยอะๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมี
เป็น3 มิติ
เป็น3มิติด้วยครับ
ค่ะ
ก็จะมีชิปพิเศษเลยสำหรับที่จะอ่านประมวลผลของ3มิติ เร็วขึ้นอีก 5 เท่าครับ อันนี้เป็นกราฟิกเป็นชิปประมวลผลตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปด้วย
เราพูดถึงการประมวลผลไปแล้วนะคะ การเล่นเกมไหลลื่นแล้ว
ครับ
แล้วการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตล่ะคะขาดไม่ได้เลยเป็นยังไงคะ
อันนี้แน่นอนครับเมื่อ 1.2 กิกนะครับ ไปกับ Gingerbread นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าการโหลดอินเทอร์เน็ตจะเร็วขึ้นถึง 25% นะครับเมื่อเทียบกับตัวเก่าๆนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าอัตราการโหลดของข้อมูลวันนี้วิ่งไปได้ถึง
ค่ะ
21 เมกะบิต per second นะจะเร็วมากๆนะครับนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะดูในแง่ของการโหลดหนังหรืออะไรก็ตามโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนังทั่วๆไปถ้าเรา
ค่ะ
downsize แล้วประมาณสัก1กิกเนี่ยใช้เวลา
มันเป็นกิกแน่นอน
6 นาที 6 นาทีแค่นั้นเองคุณโหลดหนังได้1 เรื่อง
6 นาทีเท่านั้นซึ่งปกติเรารอกันครึ่งวัน
ใช่ครับ
เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ที่บ้านที่ฉันอีกนะคะ
6 นาที ใช้ Galaxy S2 นะครับ
<laughs> เดี๋ยวอาจจะไปจองนะคะ โอเค จุดเด่นข้อต่อไปก็คือเรื่องของหน้าจอใช่ไหมคะคุณวิชัย
ใช่ครับ ใช่ครับหน้าจอวันนี้เนี่ย 4.3 นิ้วนะครับ
ค่ะ
ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับจริงๆยังอยู่ในบนมือนี่ดูค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็หน้าจอที่ 4.3 นิ้วเนี่ยวันนี้วิ่ง Super AMOLED Plus
ค่ะ
นะครับนั้นสีสันก็จะสดใสมากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยความคมชัดของมันเนี่ยมันทำให้เวลาที่เรา browse เน็ตเยอะๆอ่านตัวหนังสือทั้งหลายแหล่ก็จะชัดเจนขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่คือจอของมือถือเนี่ยไม่ใหญ่
ครับ
เพราะเราจะต้องการอ่านหนังสือเราต้องขยายมันออกใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอหน้าจอมันคมชัดขึ้นก็จะช่วยให้การอ่านของเราเนี่ยสบายตามากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังได้ยินมาว่าสีสันคมชัดมี อะไรนะเทคโนโลยี Color Gamut ใช่ไหมคะ
ครับ Color Gamut จริงๆคือการ การเลียนแบบสี หรือว่าการความสามารถในการที่แสดงสี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ย Super AMOLED Plus เทียบกับ TFT LCD นะครับ
ค่ะ
จริงๆ TFT LCD สามารถที่จะลอกเลียนแบบสีเนี่ยได้ประมาณสัก 52%เท่านั้นเอง แต่ว่า Super AMOLED Plus เนี่ยไปได้ถึง 110%นั่นหมายถึงว่า
มันมากกว่า 100อีกนะคะ
เสมือนจริง นะครับ แล้วก็มากกว่า100อีก สามารถทำแต่งสีให้มันชัดเจนมากขึ้นได้อีก
ดิฉันเห็นแล้วล่ะค่ะ ภาพที่คุณวิชัยโชว์ให้ดูเนี่ยนะคะ
ครับ
ฟ้านี่คือฟ้ามากนะคะ ชัดเจนสวยคือสีสดใสมากๆ
ครับ
Reach amazing speeds with 1.2 GHz dual core. Samsung Galaxy S2.